สวัสดีครับวันนี้พามากิน คะน้าหมูกรอบลาดกระดาวเนี่ย ร้านนี้เลยครับบ้านหมูกรอบครับอยู่ในอำเภอสาสขันเขตจังหวัดกาฬสินธุ์บ้านผมครับวันนี้ผมมาเที่ยวสะพานเทพสุดา เอฟ ซี พามาเที่ยวก็เลยแวะมากินลองกินดูร้านนี้ยังไม่เคยมากินสักทีบ้านหมูกรอบครับร้านนี้ชื่อร้านครับ เนี่ย บ้านหมูกรอบ ก็มีแต่หมูกรอบเยอะเลยมีกะเพราหมูกรอบมีหมูกรอบคั่วพริกเกลือก็มีครับ ไก่ย่างหนังกรอบก็มีแบบโอ้ย เนี่ยบรรยากาศหน้าร้านเนี่ย ดูเลยครับเนี่ย บรรยากาศหน้าร้านเนี่ยครับอยู่ในอำเภอสาสขันครับในอำเภอสาสขันเขตจังหวัดกาฬสินธุ์บ้านผมนี่แหละ ติดถนนเลยนะครับติดถนนเลยนะครับผม ยังไม่เคยมากินลองมารีวิวดูก่อน เดี๋ยวไปดูข้างในครับ เอามาได้มา โอ้บรรยากาศในร้าน นั่งสามารถนั่งกินได้ครับบรรยากาศในร้านครับ เนี่ย นี่ครับ นี่ครับหมูกรอบโอ้ยหมูกรอบครับสวัสดีแม่ค้านะครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ
ดีค่ะ
ครับนี่ครับหมูกรอบครับ อันนี้อัน เนี่ยตั้งหมูกรอบอย่างเดียวเลยครับร้านนี่
แม่นค่ะ
คือเด็ด คือเด็ดตั้งชื่อว่าบ้านหมูกรอบสนุกโอ้ท่านผู้ชมฟังเนี่ย
แม่นค่ะ
โอ้
รักๆคือหมูกรอบค่ะ
อ๋อคือหมูกรอบหลักๆคือหมูกรอบ นี่ครับอืม ท่านได้เคยแวะมาลองแวะมากินร้านเบิ่งครับขี่รถผ่านมาหันในเลี้ยวกลับหลังนี่ครับท่านผู้ชมครับ มากับน้องบุ๊กมือนี่ เอฟ ซี ทางร้อยเอ็ดมาเยี่ยมมายามพามาเที่ยวสะพานเทพสุดา อยู่ในอำเภอสาในอำเภอสาสขันแถวๆนี้ล่ะ ก็เลยคิดอยากก็เลยโอ้จอดกินของก่อนสนอก ก็เลยเขามา ก็เลยมา ซื้อกินร้านเพิ่นเบิ่งนี่ขี่รถผ่านมาหันนี่ จนได้เลี้ยวกลับมา โอ้ยใบกะเพราไหมใช่ครับท่านผู้ชม ใบกะเพรา มื้อนี้น้องบุ๊ก เอฟ ซี ผมมันสั่งกะเพราหมูกรอบผมนี่สั่งผัดคะน้าหมูกรอบครับ อ๋อ ครับนี่ละครับครับโอ้นี่ครับนี่น้องบุ๊กอีกแล้ว ครับผม ยายเปิดมาโดนเราบ่ยายครับ
เปิดโดนแล้วเด้
ครับอ๋อ
ก็เปิดมันเป็นบ้านกับของเลยเปิดอยู่ในบ้าน
ครับโอ้
เป็นได้อายมึง
แคบคือครับ
เออเนาะ
ครับผม
แต่เหมือนกัน
คือคือบรรยากาศคือต้องกินข้าวก่อน
เขาก็ยังเลยเอาเมื่อยเนาะ
แม่นต่อก่อนกินข้าวก่อน
เอา ออกกำลังกาย
เออกินข้าวก่อน
ว่าจุ๊บเตีย
เออ อืม
ดีดี
ร้อน ไข่ดาวทั้งสองเนาะ
แม่นครับ
จวดนิดนึงนะ
เออ
ไก่
<laughs> อืม หมูกรอบเพิ่นคือมันต้องงามๆแต่ว่าหมูกรอบเพิ่น
ชิมเบิ่งแล้วรสสิได้ติดจ้ะ
แม่นบ่ <laughs> เออครับโอ้ยแนว
เออ คือร้านอื่นเด้อร้าน
แม่นเนาะครับอืมนี่บ่
นี่ค่ะกะเพราค่ะ
อืม
น่ากินบ่
อ้าวน่ากินอยู่ครับผม น่ากินมากๆเลย ขอรีวิวครับพี่มาทำช่อง YouTube ครับผมมาเลยแวะมาทานครับมาซื้อกิน ครับก็เลยมาถ่ายทำมาถ่ายทำโฆษณาให้ด้วย <laughs> ผมก็อยู่ทางอำเภอยางตลาดนั่นแหละ บ้านผมก็เลยอยู่ปากทางเฮียอำเภอยางตลาดนั่นแหละ ช่องผมกับคนกาฬสินธุ์อารันพุทธาแหล่ครับ ก็ติดตามก็หมื่นกว่านั่นแหละ
แม่นบ่ข่อยแม่ข่อยเบิ่งตลอดอยู่บ่ส่องเจ้า
โอ้ได้การได้การได้การ
ครับผมผมกันครับเข้าจักเบิดแหละผมมานายอันน่ะ
คณะคณะ
คนเมืองหลายครับ
ขนาดบ่
เออ
แก๊สบอกเบิร์ดแก๊ส
คนกาฬสินธุ์ถนนพุทธาแรก
นี่ครับท่านผู้ชมครับนี่ครับร้านแกนี่สุดยอดมากครับหมูกรอบนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยแบบมีแต่หมูกรอบเยอะผมยังไม่เคยมาทานผมเพิ่งครั้งแรกเลยที่มาถ่ายทำรีวิวร้านแกครับมาถ่ายทำร้านแกร้านนี้ครับ ชื่อร้านบ้านหมูกรอบครับเนี่ย ไข่ดาวเรา เมื่อกี้เรากะเพราหมูกรอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะทำคะน้า
นะเนาะ
ผมผมชอบใบคะน้าหลายด้วยพี่
ได้ครับผม
ครับ
จัดไป
ครับผม
ไป
แขกทยอยเข้าร้านอยู่ช่วงนี้ครับ พอดีตอนแรกว่าจะนั่งอยู่หาดดอกเกียรตินะครับ แต่ที่คนเยอะมากเลย ช่วงติดช่วงนี้ออกพรรษาไม่รู้ว่าเป็นยังไงช่วง เนี้ย ช่วงเดือนตุลาเนี่ย ก็เลยออกมาจากหาดดอกเกียรติ
ครับ
เอฟ ซี บอกว่าไม่นั่งคนเยอะว่าจุกจิก <laughs> ก็เลยได้มาแถวสะพานเทพสุดา ว่ากินข้าวเสร็จว่าจะไปสะพานเทพสุดาต่อครับ
ครับตัว
แวะมาถ่ายทำร้านแกมาถ่ายมาซื้อกินลองดูกัน
ตัว จัดจัดจัด ไปคณะเยอะๆว่ะ เอา
อ๋อ
หนังเลยครับ จัดให้
ครับผมเอาไปขนาดซะน้ำเลยครับ เออครับผม
อย่าว่าแกสิเบิร์เดอร์
อ๋อผม ยานจัดวันยานไอท่านผู้ชมวะ
อยากอายเลยล่ะ
เห็น ครับว่าท่านเบิดว่างแก๊สดี
อายอยู่เด้
เออ
มันโดนแบบนี้มันสิว่าไกลเบิดหรอบ่
เออ ร้านนี้อยู่ในอำเภอสาสขันนะครับท่านผู้ชมเขตจังหวัดกาฬสินธุ์บ้านผมนะครับถ้าใครแวะมากินทางที่จะ ทางเข้าในอำเภอสาขันเนี่ยฝั่งซ้ายมือติดถนนเลย นะครับฝั่งซ้ายมือติดถนนเลย ครับอืม
เฮียวะ
เป็นไรถือว่าตลกนิด
ตัดตัว
ครับผมอืม อ่า ครับผม
ไปเยอะๆ
ท่านได้ใส่หมูกรอบพี่
เดี๋ยวเบิ้งตัวผมใส่
นี่วันอ๋อว่าได้ใส่น้ำกันนะไอ้ช่วงที่พัดว่าท่านได้ใส่หมูกรอบป่ะครับ
เดี๋ยวมันเหนียว
อ๋อบ่อ๋อเตะเดี๋ยวมันเตะ
ถ้ามันถือความผ่อนมันเหนียว
อ๋อเตะอ๋อ
มันเป็นเอกลักษณ์ของร้านค่ะ
อ๋อเป็นเอกลักษณ์ของร้านอ๋อร้านเพิ่นเฮ็ดแบบนี้ท่านผู้ชมครับ
ใส่หมูกรอบที่หลังค่ะ
แต่ว่าร้านเพิ่นเฮ็ดแบบนี้ <laughs> แบบว่าผัดผักคะน้าซะก่อนนึงเอาหมูกรอบราดใส่ เพิ่นว่าครับแม่นโอ้
เอายังค่ะ
นี่ครับเอกลักษณ์เพิ่นเนี่ยเพิ่นเฮ็ดแนวนี้ครับเนี่ย คือว่างแซงศีลบ่พี่
ครับผม
เออเพิ่นเพิ่นเอิ้นพัฒนาหมูกรอบ ครับอ่าโอเค เหมือนกัน
คนเบิ่งหลายเหรอวะ
ฮะ
เบิ่งสองร้อยแล้ว
มันสองร้อยป่ะ
สองร้อยสิไปสามแล้ว
อืม
ประมาณ
อร่อยครับอืม
เสิร์ฟน้ำ
อืม
เสิร์ฟน้ำครับเสิร์ฟน้ำ สามร้อยแล้ว
อืม
มากินข้าวด้วยกันครับ
อืม
ตั้งกล้องออกดู แซ่บไหม
อืม
แซ่บปะ
อืม
บอกกับท่านผู้ชมแน่นั่น
บอกสวัสดีครับ นี่อะไรนะ ลง TikTok ใช่ไหมเป็นปะ
ใส่ตัวใส่ตัว
ใช่ครับผม อันนี้น้อง บุกพามากินข้าวเนี่ย พามาเที่ยว อืม ร้านนี้อร่อยมาก เข้าท่าอยู่
สี่ร้อยแล้วสี่ร้อยแล้ว สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ มากินข้าวครับพี่น้อง
ย่ายย่ายขนาดโทษได้อีกจะสั่งกันนะ หมายถึงว่าไอ้สั่งนักสามเลยนะ ยาย เอาไอ้พัดกะเพราหมูกรอบแบบเพื่อนเนี่ยผมผมอย่างนี้นะ ครับผมว่า
สองจานครับพี่น้อง
ครับ
จานเดียวก็กินครับ
กินเหลือห่อห่อไปกินบ้านก็ได้
ครับผม
อืม
ฝากแชร์ด้วยครับพี่น้องแชร์ไปแชร์ไป
อืม
เราก็ท่านผู้ชมเนี่ย
อืม แชร์ด้วยนะ อืม
ครบร้อยแล้ว บอกก็จะซีนะ
ครับ เอฟ ซี กินเขาเยอะกินเขา
ไปเจ็ดร้อยแล้ว สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ มาได้อ่านเมนต์นะครับผมกินเขา
อืม
แปดร้อยแล้ว คนดังเนาะ สวัสดีพันคนด้วยนะครับ นี่พี่น้อง สบายดีไหมครับ เที่ยงไปไหม นี่แหละ
อืม
เที่ยงไปวะ
อืมเลย
ฝากกดแชร์นะครับ แชร์ให้โลกรู้
อืม
พันเลย
บอก
นั่น
ไม่ไหวเหรอ
แล้วก็ดูซี่นะ ช่องดังเนาะ
ได้กินโขอยู่คุยแล้วคุย
ผมไม่ได้เอากล่องมาผมกล่องไม่ใช้นะ ตัวมันขาตั้งกล่อง
อืม
ไม่เลย
เอามา อืม วันนี้เบิ่มสองจานนะครับวันนี้ เพราะว่าอร่อยมากต้องกินนี่กัน เดี๋ยวจะได้ทำ ถ่ายคลิปกับน้อง ไอ
กินเสร็จแล้วก็จะไปซ้อมมวยนะพี่เนาะ
เอฟซีน้องบุ๊กต่อ เออครับมวยดิ <laughs> ซ้อมมวย
เออ
เตรียมมาแล้วใช่ไหมวันเนี้ย
ใช่เดี๋ยวมาแล้วเต็มที่แน่นอนครับกาฬสินธุ์ไม่หมูครับผม
<laughs> เออ เออ
เจออะไรไป
เออเนี่ย
อืม
เนี่ยจานหนึ่งที่กินผัด
จาน
ผัดคะน้าหมูกรอบไปแล้วหมดไปจานหนึ่ง อันนี้อะไรน้ำน้ำพริก น้ำอันนี้ อ๋อน้ำปลาน้ำพริก เอาเลย คือผัดคะน้าหมูกรอบหมดไปจานหนึ่งแล้วอันนี้จานที่สองก็จะเป็นกะเพราหมูกรอบนะ จ๊ะ นะ กินกันแซ่บๆดิ
ดู ดูครับดู
อืม
โปรดิวเซอร์นะครับเนี่ย มา
อ่ะไล่ไปเอ้าจะบังกล้องนั่นน่ะ
เอาบังเลย
เฮ้ย
โอ้ยมาเห็นเลย
เอ้ ยบังดิ
จานที่สองครับ ผมยิ้มแล้ว ไม่ไหวแล้ว จัดจัดพี่จัด สามจานไหวบ่
ครับผม
โอ้ย
สามจานพอไหวแต่ว่าสองจานนี่คือจานนี้จานที่สอง จานที่สองจะไหวแล้วเนี่ยเนี่ย เต็มที่แล้ว
แซ่บเนาะ
เออ <laughs> กินมะแตงแก้เผ็ดด้วยนะ
ของขวัญมาให้หน่อยท่านผู้ชม ส่งมาให้นายอันกินข้าวหน่อย ส่งส่งมาให้นายอัน ส่งมาให้นายอันกินข้าวหน่อย ผมจะเลี้ยงไม่มีตังค์เลี้ยงแล้วเนี่ย ส่งส่งมาให้กินข้าวหน่อย ขอของขวัญหน่อยครับ มาเลี้ยงข้าวนายอัน แซ่บเหมือนกันครับ ขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบเนี่ย ขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบมากๆนะครับ
อร่อย
อร่อยครับอร่อย
อืม อร่อยมากกินจานที่สอง หมดจานหนึ่งต่ออีกจานหนึ่ง
ส่งมารัวๆเลย
คำว่าร้านร้านนี้
ใครจะส่งเยอะสุด
อร่อยจริงครับ
นี่เขาออกก็อยู่นี่ผู้ส่งหลายๆ ได้หลายผู้บ่หัน ก็ได้เลี้ยงเขาแล้วครับพี่น้อง ส่งมาก็เลี้ยงมาเบิดละ ฝากแชร์หน่อย กดแชร์ให้หน่อยครับ แชร์ให้ถึงพันแชร์เลย กินดีครับ เห็นไหมครับ จานมันครับพี่น้อง บรรยากาศก็ ดีนะร่มรื่นดี บรรยากาศก็ อากาศไม่ร้อนเท่าไหร่ครับวันนี้ พอดี ทางเข้าอำเภอสามประกันมาก
พริกเขานี่เผ็ดมากเลย เพราะว่าพริกแห้ง <laughs> นี่ก็พริกแห้งแล้วเนี่ย พริกแห้งเขานี่เผ็ดจริงๆยอมรับได้อืม
รีวิวนะครับ
พริกแห้งเขาเผ็ดมาก
และเจอเจ็บติดคอเด้อ
พริกแห้งนี่เขาจะตำเอง
ว่าจะถ่ายคลิปต่ออยู่ กินฟรีครับผมกินฟรี รีวิวกินฟรี เดี๋ยวลูกมาเด้อ ข้าวกินเบิร์ดเดินทางต่อ ไปไปส่งกับฝากส่งด้วยครับของขวัญ ส่งของขวัญ ว่าสิได้ไว้โดนครับพี่น้อง ต่อทุนต่อทุน
<laughs>
ต่อทุนครับ ส่งของขวัญจังอยู่ได้โดน ต่อทุนครับพี่น้องต่อทุน สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ
พี่ครับพี่ครับไข่ดาวมาลงอย่างนี้ไข่ดาว
บ้า
ไข่ดาวมาลงอย่างนี้
ไข่ดาวนะครับ
เฮ้
ลืมไข่ดาวครับ
ย ไข่ดาวไข่ดาวสงสัยจะลืมเอาไข่ดาวลง
ลืมไข่ดาวนะครับ
อ๋อค่ะ ครับผม ไข่ดาวลงไป
เขียนออกบ่ล่ะโอออกมาเอาปากกาตัวนี้
คำเดียวเลย
โอ้ยเฮ้ยคำเดียวเนาะ คำเดียวกินยากแต่คำ
ขอบคุณสำหรับ ขอบ
กินง่ายคือ ช้อนหนึ่ง
อะไรนะพี่
คำเดียวคำเดียวกินยากแต่กินง่ายคือ
กิน
คำกินง่ายช้อนเดียว
อหย่างวะ
เอ้ยช้อน ช้อนเดียว
อ่า
ช้อนคำใหญ่กินยากแต่กินง่ายคือช้อนหนึ่ง
จักบอก ฟังเอาเด้อครับพี่น้องเอ้ย
ต้อง
นี่แหละครับต้นดัง
<laughs>
สวัสดีนะครับ อืมคอมเมนต์อ่านบ่ทันเนาะหลายหลาย จักคอมเมนต์หยังมาแหน่ ดูนายอั๋นต่อครับ อยู่ร้าน บ้านหมูกรอบครับ มากินด้วยกันครับ มาเลี้ยงหน่อย ร้านบ้านหมูกรอบ ไม่มีใครจ่าย ผมนี่แหละครับจ่าย
คนโตไปหายเมื่อไหร่จะ
ดาราใหญ่ครับ ดูนะครับดู
อืม อร่อย เดี๋ยว เอาไว้ถ่ายสะพานพระเทพต่อ
ตอนเจ็ดร้อยจักบาทวะ เจ็ดร้อยแปดสิบมันจะเป็นจักบาท
หลังจาก ที่เรากินผัดกะเพราเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เดินทางไปเที่ยวสะพานเทพสุดาต่อในอำเภอสาสขันนะครับ ตอนนี้ ออกจากร้านที่เรากินผัดกะเพราแล้วนะครับ จะไปสะพานเทพสุดาต่อนะครับ อยู่ในละแวกนี้แหละสะพานเทพสุดา
ไปถามผมในรถจะเข้าแล้ว
นี่ ที่เราเห็นในนี้ในอำเภอสาสขันนะครับ จังหวัดเขตจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ นี่แหละอำเภอสาสขันครับ เราจะแวะเข้าไป